สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผมก็จะมาเล่น Free Fire นะครับ พอดีเจอคนปากดีนะครับ ไปเล่นสร้างห้องมาวันนี้ก็ได้บัตรฟรีมาเนาะ ก็ ไอ้ห่าอยู่ดีๆก็เจอคนปากดีนะครับผม <laughs> ชอบเลยอ่ะ จะได้รู้เลยนะ บอกว่าถ้าชนะให้แลกรหัสเลยนะฮะ ไอ้ห่าชอบเลยว่ะบอกว่าผมไก่ rank gold ผมก็ rank gold จริงๆนะ อะ rank gold แล้วมันทำไมอ่ะไม่หนักหัวพ่อมึงหรอ มัน rank แดงนะทุกคนแต่ว่า rank แดงกับ rank gold อ้าวโอ้ลืมปรับ โอ้ไอ้เหี้ยลืมปรับดิก ลืมปรับเป็นไม่จำกัดกระสุนทุกคนโอ้จบละ ลืมปรับ ไหนดูดิเจอเก่งสักเท่าไหร่วะ มาดิ ไม่วัดเชิงไอวอลด้วยเหรอ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากทุกคน ทำหาพ่อ
First blood.
ไอ้ไก่ โอ้โหไก่เกิน นี่ผมซ้ำศพก็เพราะว่าปากดีก่อนครับทุกคนแบบผมบอกไก่หลังโกอะไรแบบเนี้ย ไอ้ห่ามันเก่งเท่าไหร่ขอดูฝีมือมันก่อน ไหนแรงแดงไหวสัตว์ เขาเรียกว่าวัยรุ่น FF ก็งี้แหละครับทุกคน ไอ้ห่าอยากจะรู้จริงๆมันเก่งซะเท่าไหร่วะ แป้งหน้าไปลิงแล้วมันก็ยืนนิ่งๆโอ้ยควาย โอ้ไก่ตั้งยันพันยา ฮัลโหล ดูว่าหัวพอ ดูว่าหัวพอครับคนดู ผมก็สไตล์อัดตัวนะครับไม่ได้ยังหัวไม่ได้ตึงมากอ่ะแต่ว่าก็จะชนะแรงแดงให้ดูนะ เดี๋ยวจะชนะแรงแดงให้ดูทุกคน เหี้ย หลัง อยู่ไหนของมึงหัวแตกกับบานโยก
First blood.
เฮ้ยอุ๊ยตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอะ2-0แล้วนะ เกมมันจะไม่ถึง5 นาทีเอ้ยดิคลิปกูไม่ถึง7 นาทีเฮ้ย จะตึกๆหน่อยดีเฮ้ย เดี๋ยววันนี้จบนะครับเดี๋ยวผมถ้าผมชนะนะผมจะลองไปถามมันนะครับว่ารหัสผ่านอะไรนะแต่ผมขอจะหยุดคลิปตรงที่มันให้ผ่านแล้วกัน เผื่อมันให้จริงนะ เดี๋ยวมันให้จริงนะผม จะได้ไม่ต้อง มีคนเข้าไอดีนั้นนะเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาละ ผมไม่เอารหัสนั้นแล้วกันจะแจกให้คนดูอะครับ มีรหัสแล้วอะ รหัสนั้นมันก็ตึงนะครับทุกคนแรงแดงเลยนะ แต่ก็อยู่ที่ฝีมือเหมือนกันนะมันแรงแดงจริงหรือเปล่า นี่ไอ้สัส ไอ้เหี้ยวูดเพเกอร์ชอบเลยว่ะ ชอบมันจริงว่ะ ตั้งไอวอ ตามสเต็ป ไปไหน มานี่เลย มันเก่งเท่าไหร่วะอยากจะรู้จริงๆ ไปข้างบนแน่ๆเลยวะทุกคน จริงๆใช่ นี่ไง อุ้ยเชี่ยมันยิงหัวว่ะ
First blood.
อย่าลูกแอกว่ะ ไอ้นี่ไม่ได้มีดีแค่ปากนะทุกคนก็ถือว่ามันตึง แต่ว่าแค่หัวแรก มันจะได้ไปถึงสักหัวที่7ด้วย หรือมันจะอยู่แค่หัวแรก เล่นเกม Free Fire มาแค่ 3-4 เดือนปะ ยิงโหดกว่ามึงเลยเหี้ยตายอัดตัวกูเนี่ยดิชนะมายิงหัวมึงได้หรือเปล่ามันก็รู้ มันเอาของมาเลยนะมันรูดของกูนะ มึงรูดของกูด้วยนะ กูเห็นด้วยนะ ไหนวะ อ๋อ ฮันนี่ หลบทำไมจ๊ะ เดี๋ยวก็หัวโยกหรอก อือฮึ อือฮึ นี่ไงไอ้เหี้ยนัดเดียว
First blood.
นี่ไง นัดเดียวเลยนะ นัดเดียวเลยนะวูดเพเกอร์นัดเดียวเลยนะ เมื่อกี้เม็ดเดียวเลยนะ หัวแตกแล้วให้มึงขอ ถออะไรได้อย่างนั้นครับน้อง โอ้ถ้าไม่ได้ปรับหลายๆเกมนี้มึงแพ้แล้วเนี่ยเกมหน้าเนี่ย โดดแล้วยิงหัวแตกกับบานแยกนัดเดียวเองนะ โอ้ ไม่ได้เล่นไฮไลท์นานก็ยังตึงอยู่นะเนี่ย เป็นไปหรือเปล่า เนี่ยทุกคนเดี๋ยวจบกันนี้ดูผมจะให้ดูประวัติมันนะ ไอ้เหี้ย หัวแตก
First blood.
ไก่ โอ้ไก่เกิน อะไรหักตายอีกแหละ หัวอีกแล้วนะไอ้ซันเดย์มันลากหัวขึ้นอีกแล้วนะหัวอีกแล้วนะดูดีๆนะกูหัวแล้วมึงจะ ไม่ได้ยิงตัวยิงตัวนัดเดียวนะ ยิงตัวนัดเดียวนะน้อง2 เม็ดมันก็มันคล้ายๆ1 เม็ดอะไร ไอ้ จะตึงสักเท่าไหร่อยากจะรู้เหมือนกันครับคนดู ดูดิครับอยู่ดีๆก็มาด่าไก่แรงกูเนี่ย 4-1แล้วเนี่ยแรงแดงจริงปะเนี่ยฮัลโหล ดูจะเก่งสักเท่าไหร่วะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า เดี๋ยวไอ้กดผิด โอ้กดผิดโอ้จบอ๋อแหลกเลย กดผิดผิดอะหอแหลกเลย ทุกคนอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ออกมา ไงวะเนี่ย โอเคนะ เอาดิเฮียไอ้วอลรถอ่ะ จริงด้วย ไอ้เชี่ยมันเข้ามาได้ไงวะ โอ้เล่น2 เมตร ไอ้เชี่ยเล่น2 เมตรวะ อยู่ไหนวะ ออกมาเฮ้ย โอ้เขามันยิง
First blood.
เอ้ยทำไม เห็นแรงเพชรนะแปลกๆนะ รหัสใครได้หรือเปล่า โอเค แล้วผมตาฝาดหรือเปล่าวะ หรือมันแค่แรงเพชรวะกูดูผิดวะ น่าจะดูผิดแล้วมั้งฝีมือมันไม่เหมือนแรงเลยมันไม่เหมือนแดงเลยอะ โอ้โหแรงเพชรกับแรง แถมกูอดีตเพชรด้วยเคยเล่นไดมอนด์ด้วยไอ้เหี้ย ทำทรง มันไม่รู้จักกัน โอเค
First blood.
ดัก อ่ะเริ่มสมๆแล้วนะครับทุกคน4 เม็ด เจ็บเจ็บจุกจุก ไอคนนี้มันเล่นดักเหรอ คนนี้มันเล่นชอบเล่นดักนะ คนนี้เล่นดักนะทุกคน รู้ทิกมันแล้ว รู้ทิกมันแล้วนะ มาเล่นดักนะทุกคน ว่าอย่างไรมันก็ไม่ได้ไอดี มันก็เล่นไม่ดีมันก็ไม่ได้ไอดีหรอก คิดว่ายังไงมันก็ไม่แลกไอดีหรอกทุกคน ไอดีมันนะ แอบบังเออ ไหนวะ ข้างหน้านี่ นั่นไง โยนไปแล้วเนี่ยมีระเบิดกูโยนแล้วเนี่ยออกมาเฮ้ยวัยรุ่น ไอ้เชี่ย มันจะเล่นแป๊บ อยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่เก่งเลยแบบ ดันหนอ ดันหนอฮัลโหล ดันหนอฮัลโหล
First blood.
ไก่ 2 เม็ดละกัน2 เม็ดละกันน้องๆโอเคทุกคน2เกมน่าจะมาดียากแล้ว เกมมันจบไวมันรู้ผลตั้งแต่มันมาแข่งกับผมแล้วนะ มันเล็งเดินกี่โมงวะ กูจะซื้อกันไหม อ้ายป้ากดผิด กดผิดทุกคน กดตาวะ ไปดู YouTube ละ เกลียดเล่นละเล่นมานาน2-3 ชั่วโมงแล้ว เกลียดเล่นละ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เออมันคงไม่ได้เรียนเอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่มันเหลี่ยม ไอ้เชี่ยนี่
First blood.
ไกล เรียบร้อยครับทุกคน เก็บสุดท้าย6-3แล้วนะ6-3แล้วนะน้องเฮ้ยมันจะไหวไปหรือเปล่า คลิปกูเพิ่ง10 นาทีอุ้ย10 นาทีก็เยอะอยู่นะ จะจบแล้วน้องทุกอย่างที่มึงทำมานะ ปากดีปากดีจะยันนะอย่าปากดีก็ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้กันน้อง อันนี้จะพูดอะไรอ่ะ คิดก่อนพูดนะ กลับมาในรอบ3 ปีเลยทุกคน เล่นเกมนี้ไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อนไม่ได้เล่นอีกเลยก็ไม่ได้เล่นอีกเลย โอเคอยู่ข้างบน มันยืนขึ้นอ่ะถ้ามันไม่ยืนขึ้นหัวแตก จริงเหรอเอ้า
First blood.
ตายแล้วเหรอ อะไร มันก็ง่ายๆมันก็ไม่ยากหรอกว่ามันคิดอะ ไม่ได้โปนะ ไม่ได้โปนะเมื่อกี้ แขนไม่ใช่ แขนกับปืนโผล่นะยิงโดนได้นะ ไอ้ผมจะเชิญมันแล้วกัน เอาบอกว่า นี่ไง ยิงด้วย ไหนครับพี่ผมชนะแล้วนะ
โอ้ยสัตว์ อยู่ในบ้าน ได้เลย
อะไรนะ
โอ้
โปอะไรไม่ได้โป
โอ้
โปอะไรวะเอ้ยร้องโปอ่ะดูดิโอ
กูได้เลย
ร้องร้องร้องเกินอ่ะ โอ้ร้องเกินไปหรือเปล่า
เป็นที่อะไรกันอยู่
โอ้ไหนบอกจะให้แลกไอเดียน้อง
จะไม่กูทำไมสัก
เฮีย ทุกคนโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้คลิปฟรีนะคลิปฟรีขอบคุณมากน้องที่มาให้คลิปของพริ <laughs> เดี๋ยวครับผมทุกคน